ในระบบกฎหมายของประเทศไทยในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ ได้เขียนอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไว้ว่า หากร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชกำหนดใด ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ให้มีคนร้องไปได้และศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัยร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชกำหนดว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจวินิจฉัยร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแม้แต่น้อยเพราะนี่คืออำนาจของรัฐสภาเท่านั้น ตอนที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแก้รัฐธรรมนูญพี่น้องคงจำกันได้เมื่อเร็วๆนี้เอง แก้4มาตรา เพื่อประโยชน์ของตนเองแทบทั้งนั้นเลยคือแก้เรื่องเขตเลือกตั้ง แบ่งเขตเลือกตั้ง ส่วนแก้มาตรา190แก้ไม่จริงมีปัญหามาจนทุกวันนี้ที่เขาพูดกันตอนเย็นๆนี่ คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเจ้าเก่านี่แหละ ก็ไปยื่นเรื่อง ต่อประธานรัฐสภาไปยื่นเรื่องเพื่อจะให้มีการวินิจฉัยว่า เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทำกันในขณะนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญ ประธานสภาในขณะนั้นคือนายชัยชิดชอบก็ทำหนังสือไปถึงศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ให้ช่วยพิจารณาหน่อยว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่สามารถวินิจฉัยร่างรัฐธรรมนูญได้ไหม ศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันนี่แหละครับ วินิจฉัยคำร้องของนายสุรพงษ์ออกมาบอกว่า ตามที่ร้องมาให้วินิจฉัยร่างรัฐธรรมนูญว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเฉพาะพิจารณาวินิจฉัยร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชกำหนดว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจวินิจฉัยร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นอำนาจของรัฐสภาคำร้องของผู้ร้องจึงให้ยกคำร้องไป แล้วเป็นยังไงพอถึงวันที่5ที่6นี้จะมาตรวจสอบร่างรัฐธรรมนูญได้ยังไง อ้างมาตรา68แล้วเลยมาตรวจสอบร่างรัฐธรรมนูญมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีอำนาจในการตรวจสอบร่างรัฐธรรมนูญ นี่ไม่ใช่เรื่องมาตรา68ไม่ใช่เรื่องมาตรา291เท่านั้น อำนาจของรัฐสภา ในการ ร่างรัฐธรรมนูญ ในการกำหนดว่ารัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไร เช่นจะบอกว่า ให้มีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในประเทศนี้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นเป็นอำนาจของรัฐสภาทั่วโลกถือกันอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นหลักของระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกเขาถือว่าต้องแบ่งแยกอำนาจ ฝ่ายตุลาการถ่วงดุลได้แต่ถ่วงดุลเฉพาะอะไรไปขัดรัฐธรรมนูญ แต่รัฐธรรมนูญควรเป็นอย่างไรเป็นอำนาจของรัฐสภาซึ่งจะต้องมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะรัฐสภามาจากไหน มาจากประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะทำคือจะขัดรัฐธรรมนูญเสียเองและขัดต่อหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยที่เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก ลงทุนเอาคนมาเป็นพยานขนาด16คนเอาขุนพลทั้งนั้นเลยที่เคยร่วมกันมา ล้มรัฐบาลล้มประชาธิปไตย แบ่งฝ่ายปกป้องรัฐธรรมนูญปัจจุบันเอามาหมดเลย16คน เสร็จแล้วจะขัดรัฐธรรมนูญ 4-5 ประการอย่างที่ผมกล่าวไป และพี่น้องเชื่อไหมครับว่า สุดท้ายจะตัดสินออกมาว่า ยกคำร้อง มันจะเป็นไปได้ยังไงนี่ เพราะฉะนั้นเตรียมกันไว้เถอะครับ เข้ามาแบบนี้แล้ว ถ้าบอกว่าออกมาบอกว่าเอาละขอแค่ว่าศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์ดูได้แต่ให้ยกคำร้องให้แก้กันต่อไปแล้วก็แปลกดี ให้คนทั่วประเทศเขากำลังเคลื่อนไหวถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญกันอยู่เพราะขัดรัฐธรรมนูญและจะขัดต่อไปอีก เพื่อที่สุดท้ายจะบอกว่าเชิญร่างรัฐธรรมนูญกันต่อไปโดยตามสบาย มันเป็นไปได้ยาก ผมจึงบอกว่าตั้งแต่วันที่เขาสั่ง ว่าให้ชะลอการร่างรัฐธรรมนูญ ถือว่านั่นคือการ รัฐประหารโดยตุลาการภิวัตน์ไปแล้ว เขาจะทำครั้งนี้เพื่ออะไร ทำครั้งนี้ก็คือ เขาจะแก้ปัญหา ที่ถกเถียงสู้กันอยู่สองประเด็นที่ผมพูดนั่นแหละ คือเราบอกว่าประชาชนทั้งประเทศตัดสินแล้ว ว่าให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนตัดสินแล้ว เหลือแต่รัฐธรรมนูญ ไอ้พวกเขาบอกว่าไม่ใช่ เขากำลังจะบอกว่าไอ้ที่จะแก้รัฐธรรมนูญนี่เขาจะไม่ให้แก้หมายความว่าจะรักษากลไกที่มีไว้หักล้างมติของประชาชนที่มีไว้คอยกำหนดว่าประชาชนประเทศนี้จะมา เผยหน้าขึ้นมากำหนดความเป็นไปของประเทศชาติไม่ได้ และถ้าเขา ล้มการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ได้แล้วสิ่งที่จะตามมาคืออะไร สิ่งที่จะตามมา มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรในแง่ ร้ายจนเกินไป มาตรา 68 วรรคต่อไปหลังจากวินิจฉัยให้รัฐสภายุติหรือเลิกการแก้รัฐธรรมนูญ มาตราวรรคต่อไปบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะยุบพรรคการเมืองที่ดำเนินการนั้นเสียก็ได้ มาพูดบนเวทีพรรคเพื่อไทยแล้วมาพูดแบบนี้ก็ไม่รู้ลงเวทีไปจะปลอดภัยหรือเปล่า ผมก็ยังคิดว่าเอาละไม่แน่หรอกเขาอาจจะไม่ยุบก็ได้ เพราะว่า นายกรัฐมนตรีปัจจุบันไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค ยุบไปก็จะทำให้คนเห็นชัดมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง ว่าตาช่างนี้มันเอียงกระเทเล่เสียแล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ยุบพรรคก็ได้ แต่ว่าพอ คว่ำร่างรัฐธรรมนูญนี้จะคว่ำด้วยเหตุอะไรล่ะ เหตุบอกว่าอาจจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ก็จะมีคนไปร้องต่อดิถอดถอนครม.บ้างถอดถอนประธานสภาบ้างถอดถอนสสกับสว416 คนนี่ไม่ต้องพูดนะครับว่าเขาจะถอดถอนหรือไม่เขาไปยื่นตั้งนานแล้วจะเกิดจริงหรือไม่จริงไม่สามารถบอกได้ แต่ถ้าหากว่าคว่ำร่างรัฐธรรมนูญนี้ได้แล้ว หมายความว่า รัฐบาล พรรคการเมือง รัฐสภา เหมือนลูกไก่ในกำมือของศาลรัฐธรรมนูญและพวก ผมบอกว่าเขาไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่มีทางก้าวไปสู่การล้มการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้เลย พวกนี้ก็รู้กันทุกคนแหละ ไอ้ที่มาร้องก็ดี ที่จะพิจารณากันตัวศาลรัฐธรรมนูญเองก็รู้ ว่าเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าจะโมเมเอาละว่าอาจนำไปสู่แล้วก็คว่ำรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญซะเพราะอะไร จริงๆเขาไม่ได้กลัวล้มระบอบการปกครองเพราะมันไม่มีทางเกิดขึ้น จริงๆเขากลัวเกิดการแก้รัฐธรรมนูญโดยประชาชนและพวกเขาทั้งหลายจะเดือดร้อน นี่ถ้าให้ เราไปวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบ้าง ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องว่าผิดกฎหมายข้อไหนล่ะขัดรัฐธรรมนูญนี่พูดไปแล้ว แต่ต้องวินิจฉัยว่าการกระทำของพวกท่านทั้งหลาย ถ้าเดินไปสู่การล้มรัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถือว่าเป็นการเห็นแก่ตัวอย่างยิ่ง และวิจารณ์ไปอย่างนี้จะรู้สึกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า มันเป็นคำสุภาพเหลือเกิน ศาลรัฐธรรมนูญศาลเดียวกันนี้นะครับ พี่น้องจำได้ไหมครับ พิจารณาปลดนายกรัฐมนตรีออกโดยอ้างพจนานุกรมก็ทำมาแล้ว พิจารณาล้มรัฐบาลสมชายโดยการที่ไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ไต่สวนอะไรเลยกินข้าวยังไม่ทันเลยก็ทำมาแล้ว เพื่อที่จะเอาใจพันธมิตรที่ยึดสนามบินอยู่ ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ใช่หรือไม่ ที่มีข่าวขึ้นมาบอกว่า มีคนเอาคลิปวิดีโอมาเปิดเผย บอกว่ามีการหารือกัน เพื่อที่จะช่วยคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้หรือไม่ที่มีคลิปวิดีโอมาเปิดเผยว่ามีการร่วมมือช่วยลูกหลานให้เข้าทำงานในศาลรัฐธรรมนูญได้ คลิปวิดีโอเหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงผมก็ไม่ทราบ แต่ที่ผมติดใจก็คือว่า เมื่อมีคลิปวิดีโอเรื่องร้ายแรงอย่างนี้เกิดขึ้น ผมสนใจว่าได้มีการไปตรวจสอบว่าใครพูดอะไรทำผิดจริงหรือไม่ ทำไมถึงไม่มีการตรวจสอบจนทุกวันนี้มีตรวจสอบอยู่อย่างเดียวว่าใครเอาคลิปวิดีโอมาเปิดเผย ศาลรัฐธรรมนูญชุดเดียวกันนี้ใช่หรือไม่ ที่เพิ่งตัดสิน ถอนสมาชิกภาพของสสคนหนึ่งที่ชื่อจตุพรพรหมพันธ์ การถอนสมาชิกภาพสสจตุพรพรหมพันธ์นั้นผมได้เขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งไปแล้ว ใจความโดยสรุปก็คือว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้กำหนดเรื่องคุณสมบัติผู้สมัครก็ดีเหตุที่จะทำให้สสพ้นสมาชิกภาพก็ดี ไม่มีเรื่องการถูกควบคุมอยู่โดยหมายศาลระหว่างพิจารณาคดีรวมอยู่ด้วยเลย การที่ถอนสิทธิ์คุณถอนสมาชิกภาพสสจตุพรพรหมพันธ์เป็นการเติมความเข้าไปในรัฐธรรมนูญคือแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยศาลรัฐธรรมนูญเองนั่นเอง และศาลรัฐธรรมนูญเดียวกันนี้ใช่หรือไม่ ที่มีเจ้าหน้าที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไปยื่นทั้งที่กฎหมายไม่รองรับ ไปยื่นให้ถอนประกันนายจตุพรพรหมพันธ์ ด้วยเหตุว่าบอกว่าจะไปข่มขู่คุกคามปลุกระดมคนมาต่อต้านศาลรัฐธรรมนูญ อ่านในข้อความทั้งหมดแล้ว จตุพรพรหมพันธ์นี่เขาพูดกับประชาชน เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนความจริงก็ไม่ได้ทำดีกับศาลรัฐธรรมนูญนะแต่เขาบอกว่าให้ไปร่วมกันถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นการดำเนินการ ใช้สิทธิ ตามรัฐธรรมนูญทุกประการ แต่ก็กำลังจะถูกถอนประกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้แหละพี่น้องครับ ถ้าจะพูดอะไรถึงศาลรัฐธรรมนูญและพรรคพวกบ้าง ก็อยากจะพูดเป็นประการสุดท้ายว่า ถ้าท่านไม่คิดอะไรแล้วเกี่ยวกับเรื่องว่าตาช่างเอียงเพราะคนเขาก็เห็นว่าตาช่างเอียงกันทั้งประเทศแล้วอย่างนี้เนี่ย ก็ขอให้เห็นแก่บ้านเมืองบ้าง ว่าถ้าทำอะไรแบบสองมาตรฐานทำอะไรตามอำเภอใจกันอยู่ทุกวี่ทุกวันแบบนี้ ประเทศมันจะอยู่ไม่ได้วิกฤตมันจะรุนแรงยิ่งขึ้นเสียหายกันทั้งประเทศ สำหรับพี่น้องประชาชนที่เคารพทั้งหลายและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศผู้รักประชาธิปไตย ผู้อยากเห็นบ้านเมืองก้าวหน้าพัฒนาต่อไปอยาก ให้บ้านเมืองได้เป็นประชาธิปไตย อย่าเพิ่งไปตกใจหวั่นไหวอะไร มันจะเกิดอะไรขึ้นวันที่5วันที่6เห็นบอกวันที่6อาจจะตัดสินแล้วนะ จะเกิดอะไรขึ้นก็ให้เกิดมาเถิดเพราะมันเป็นเรื่องเดิมๆทั้งนั้น ยิ่งเกิดเรื่องที่ไม่ยุติธรรมมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ประชาชนทั้งประเทศ เข้าใจปัญหาของประเทศนี้และร่วมกันทำให้บ้านเมืองนี้เป็นประชาธิปไตยต่อไปขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ